ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หากวันนี้ชีวิตของคุณนั้นพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี และพาให้ชีวิตของคุณตกต่ำ วันนี้เรามีบทความนำพาชีวิตพ้นจากเรื่องราวแย่ๆ หมั่นสร้างสามบุญนี้ มาดูกันว่าบุญที่คุณนั้นจะต้องสร้างเป็นประจำ จะมีบุญอะไรบ้าง บนโลกนี้ไม่มีพรไหน ดีและวิเศษเท่าพรจากพ่อและแม่ของเราแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนที่ท่านทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เราควรทำก็คือดูแลท่านให้ดีที่สุด เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะสามารถทำให้ได้ จะดีกว่า เพราะเราไม่มีวันรู้ได้หรอกว่า พ่อกับแม่ของเรานั้นท่านจะอยู่กับเราไปถึงตอนไหน อะไรมันก็ไม่แน่นอน รีบทำตอนที่ยังมีโอกาสดีกว่าต้องมานั่งเสียใจทีหลัง หากทำให้ท่านพอใจและมีความสุข นั่นก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ของลูกที่ดีแล้วล่ะค่ะ เมื่อพ่อแม่มีความสุขและภาคภูมิใจในตัวเรา ก็เปรียบเสมือนว่าเราได้รับพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ก็เปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ที่เราสามารถกราบไหว้ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นไม่มีคำอวยพรไหนจะศักดิ์สิทธิ์เท่าคำอวยพรจากพ่อแม่อีกแล้ว ลูกที่ดีและกตัญญูมักจะได้ดีและประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น การดำเนินชีวิตของเราทุกคนมักจะมีเรื่องที่ดีและไม่ดีปะปนเข้ามาให้เราได้ข้ามผ่านมันไป แต่บางครั้งเวลาที่ต้องเจอกับเรื่องราวแย่ๆในชีวิต มักจะหาทางออกไม่เจอ หวังพึ่งใครก็ไม่มีใครคอยช่วยเหลือ หรือสนับสนุนผลักดันเลย ดังนั้นการที่เราสะสมบุญติดตัวไว้ จะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตของเราพบเจอแต่ทางออกที่ดีในที่สุด การทำบุญในทางพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงการให้เงินทองหรือให้ทาน ทำบุญกับพระและวัดเท่านั้น บุญหมายถึงการกระทำความดี เป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ดังนั้นบุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดความเศร้าหมอง ที่เราเรียกว่ากิเลสให้ออกไปจากใจ บุญจะช่วยให้เราลดละเลิกความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความมีจิตใจคับแคบ อันเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ และช่วยให้ใจเป็นอิสระ พร้อมจะก้าวไปสู่การทำคุณความดีในขั้นต่อไป 1. บุญแรกคือบุญจากการกตัญญู ผู้มีพระคุณอันดับแรกในชีวิตของเราคือพ่อแม่ ท่านคือผู้ที่มีบุญคุณกับเราอย่างมากมาย เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด และคอยดูแลเลี้ยงดูเราให้เราเกิดมาบนโลกใบนี้ ถึงแม้เราจะสำนึกในบุญคุณของท่านแล้วก็ตาม เราต้องตอบแทนบุญคุณท่านด้วย ตอบแทนอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตามกำลังของตัวเราเอง พ่อแม่บางท่านอาจจะล่วงลับไปแล้ว แต่ท่านก็ยังคอยเฝ้าดูลูก คอยเป็นห่วงเป็นใยไม่ไปไหน เป็นเทวดาคอยคุ้มครอง หมั่นสร้างบุญอุทิศไปให้ท่าน ขอบุญจากท่านช่วยเรา นอกจากพระคุณของพ่อแม่แล้ว พระคุณของคนอื่นที่อยู่รอบกายเราที่คอยช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หากมีโอกาสควรตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นกัน 2. บุญที่สองคือบุญของตนเอง ที่สร้างขึ้นในภพนี้ทั้งจากทาน ศีล ภาวนา ทั้งสามช่องทางนี้เป็นบุญใหญ่ที่จะพาเรารอด คนไม่มีบุญของตนเองนั้นไม่มีทางพ้นไปได้ เราต้องมีฐานบุญของเราเอง ทานไม่มีเงินก็อภัยทานนำ เมื่อมีบ้างก็ทำสลึงสองสลึง ด้วยจิตบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ผลบุญมากกว่าเงินพันล้านที่จิตไม่บริสุทธิ์ แม้จะอดจะลำบากแค่ไหน อย่าผิดศีล ต้องอดทนอดกลั้น อย่าเพิ่มวิกฤตให้ตัวเอง เราต้องซ่อมและสร้างไปพร้อมกัน ฝึกสวดมนต์ ฝึกทำสมาธิภาวนา ระงับจิตใจที่ร้อนรุ่ม ฝึกให้เย็นลง ปลงให้ได้ อะไรที่เสียไปแล้วช่างมัน ไม่เคยทำไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ทุกวินาที 3. บุญสุดท้ายคือบุญแห่งการให้อโหสิกรรม และขออโหสิกรรม การที่มีอะไรติดค้างกันไว้ ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ จะเป็นบ่วงที่คอยดึงเราไว้ ไม่ให้เดินหน้าไปไหน ไม่ให้พบเจอกับอะไร ปิดทางโชคลาภ ปิดทางความเจริญ คือเจ้ากรรมนายเวร คอยจองจำกันไว้ไม่จบไม่สิ้น เป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามเอาไว้ด้วยกัน ดังนั้นควรปลดปล่อยซึ่งกันและกัน อย่าได้มีอะไรติดค้างต่อกันเลย เริ่มต้นง่ายด้วยตัวเราเอง เริ่มจากการให้อภัย อโหสิกรรมก่อน ปลดเชือกฝั่งเรา แล้วไปขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตอยู่บนโลกเดียวกัน และที่อยู่คนละโลกกับเราแล้วก็ตาม คำว่าบุญคือความดี เมื่อทำบ่อยเข้าก็สั่งสมไว้มากเข้า ก็จะมีกำลังและอานุภาพ กลายเป็นวาสนา เป็นบารมี ซึ่งเรียกโดยทั่วไปว่าวาสนาบารมี การทำบุญมีมากวิธี ทำได้หลายทาง อย่างที่รู้กันทั่วไป เช่น มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ซึ่งเรียกว่าให้ทาน หรือไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อน ด้วยกาย ด้วยวาจา ประพฤติปฏิบัติ สงบเรียบร้อยเป็นปกติชน เหมือนคนทั่วไป ที่เรียกว่ารักษาศีล หรือสำรวมจิตใจให้สงบนิ่ง บังคับควบคุมใจได้ ไม่ปล่อยให้ฟุ้งซ่าน คิดสิ่งที่ไม่ดีนอกเรื่องมากมาย ซึ่งเรียกว่าภาวนา บุญวาสนา แข่งกันไม่ได้ แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ หากอยากมีบุญวาสนาดี บารมีมาก ให้หมั่นทำบุญสร้างกุศล คิดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้าหาตัว และคนที่เรารักอยู่เสมอ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีรถหรูเพียงใดขับ แต่อยู่ที่ขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่ในบ้านมีเสียงหัวเราะหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่เหลือมรดกไว้ให้คุณหรือไม่ แต่อยู่ที่พ่อแม่แข็งแรงให้คุณดูแลปรนนิบัติหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีชีวิตคู่ สวยหรือหล่อเพียงใด แต่อยู่ที่เขาและเธอเข้าใจคุณหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ลูกของคุณเรียนเก่ง ทำงานเก่งเพียงใด แต่อยู่ที่กตัญญูรู้คุณหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คำหวานหูหรือเสียงปรบมือเมื่อคุณมีเงินนั้นดังเพียงใด แต่อยู่ที่เมื่อคุณล้มลงยังมีอีกหลายมือยื่นมาฉุดให้คุณลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งหรือไม่ เพราะฉะนั้นอย่าอวดว่ามีเงิน เพราะยามเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลมันไม่ต่างอะไรกับกระดาษ อย่าอวดในตำแหน่งหน้าที่ที่มีอยู่ เพราะวันใดที่คุณล้มป่วยยังมีคนเป็นจำนวนมากที่ทั้งเก่งและเยี่ยมยอดรอเสียบตำแหน่งจากคุณ อย่าอวดรถยนต์ที่คุณขับ เพราะวันใดที่คุณจากไป กุญแจรถก็อยู่ในมือของคนอื่น อย่าอวดว่ามีบ้านหลังใหญ่โต วันที่คุณจากไปมันก็เปลี่ยนเป็นของคนอื่น สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใจรู้ ใจได้สุข ความสุขของคนเราแตกต่างกัน บางคนได้ท่องเที่ยว เพราะมีเวลามีเงิน ไม่มีใครให้พะวง บางคนชอบขี่จักรยาน ได้ออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่สวยงาม ที่ซ่อนเร้นอยู่รายทาง บางคนชอบเข้าวัดทำบุญ ภาวนา ทำจิตใจให้ใสสะอาด ดื่มด่ำในรสพระธรรม บางคนชอบทำสวน ปลูกพืชผักเป็นงานอดิเรกที่แสนพิเศษ ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม อุทิศตนให้สาธารณกุศล ผู้ที่อุทิศตนให้กับประเทศชาติ เป็นบุคคลระดับมันสมอง เป็นทรัพยากรที่มีค่า การเลี้ยงดูหลาน เขาว่าแขนงแรงกว่ากิ่งจริงนะ เป็นความสุขที่ได้ช่วยลูกสุดที่รัก และเฝ้าดูการเจริญเติบโตของเลือดเนื้อเชื้อไข การดูแลสามีภรรยาสุดที่รัก ประเสริฐนัก คนที่เคยร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันมา ทำให้รู้ว่าน้ำตาลไม่มีวันคลายรสหวาน บางคนได้ดูแลบุพการี โชคดีที่ได้ปรนนิบัติพระอรหันต์ สุขที่ได้ทำเพื่อท่านก่อนสายเกิน สุขใครสุขมัน สุขในสิ่งที่ทำไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน บางคนสวรรค์อยู่ในบ้าน แค่เอนกาย มีเพลงเบาๆ เขาก็ว่าสุขแล้ว ชีวิตบั้นปลาย แตกต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และเอาอย่างใคร สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ข้อคิดคติธรรมเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ